เคยเจอปัญหานี้กันไหมครับ พอเราทำพื้นยกระดับทีไรบริเวณตัวจบรอยต่อพื้นหรือตัวจบต่างระดับนะครับมักจะแตกง่าย ใช้วัสดุจากกระเบื้องก็ไม่ทน ใช้คอนกรีตก็แตกร้าวไม่สวย พอใช้ไม้ก็ผุกร่อน หรือจะหันไปใช้สแตนเลสก็แพงเกินความจำเป็น ฉะนั้นวันนี้หากงานพื้นใครยังจบไม่ได้ Alusite ขอรับจบให้เองครับเพราะผมมีตัวช่วยมาแนะนำนี่เลยครับ Ramp Trim คิ้วกระเบื้องอลูมิเนียมสำหรับพื้นลาด ตัวนี้ออกแบบมาแก้ไขปัญหาขอบพื้นต่างระดับโดยเฉพาะ เราจะได้ทั้งความสวย ความทนทาน เดินผ่านไม่สะดุด รถเข็นเด็ก รถเข็นผู้สูงอายุก็เข็นผ่านได้ หรือแม้แต่รถเข็นของอย่างในห้างก็ผ่านได้สบายครับ เพราะตัวนี้วัสดุแข็งแรง ผลิตจากอลูมิเนียมอลลอย ได้มาตรฐานจากยุโรปและอเมริกา รับรองคุณภาพเลยครับ ส่วนการติดตั้งก็ง่ายถูกใจช่างแน่นอนครับ ขั้นตอนที่ 1 เราก็วาง Ramp Trim ให้ตรงกับแนวขอบกระเบื้องที่ต้องการติดตั้งเลยครับ และขั้นตอนที่ 2 เราก็อัดปูนซีเมนต์ลงในช่องด้านในของ Ramp Trim ให้เต็ม เพื่อเสริมความแข็งแรงและยึดเกาะแน่น ต่อไปขั้นตอนที่ 3 เราก็ปูแผ่นกระเบื้องหรือหินอ่อนเข้ากับ Ramp Trim ตามแนวที่เรากำหนดได้เลยครับ และขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ 4 หลังติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ดึงแผ่นฟิล์มกันเลอะออกได้เลยครับ แล้วเราค่อยใช้ผ้าหรือฟองน้ำเช็ดเบาๆเพื่อเก็บงานครับ ทีนี้ก็จะเผยให้เห็นผิวอลูมิเนียมที่สวยงามเรียบเนียนเลยใช่ไหมล่ะครับ ตัวสินค้ามีหลายขนาดและหลายสีให้เลือกด้วยนะครับ ที่สำคัญตัวขนาด 25 มิลลิเมตรเนี่ยเขาก็จะมีซี่เสริมกลางกันยุบกันบุบเพิ่มความแข็งแรงขึ้นมาอีกระดับด้วยครับ พูดง่ายๆก็คือใช้ Ramp Trim จาก Alusite ตัวเดียวจบ ได้ทั้งความสวย ปลอดภัย และใช้งานได้นานจริง ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้ตามทุกช่องทางที่ผมขึ้นตรงนี้ให้ละครับ